บทสัมภาษณ์ArneSlot ก่อนเกมพบบอร์นมัธ นักข่าวถามว่า สวัสดีครับอาร์เนอร์ ผมแค่อยากถามเกี่ยวกับ DominikSzoboszlai หลังจากลูกยิงฟรีคิกของเขาเมื่อคืนก่อน เขามีช่วงเวลาขึ้นขึ้นลงลงเหมือนกัน ชัดเจนว่าการพลาดจุดโทษในเกมกับเบิร์นลีย์และเขาถูกวิจารณ์นิดหน่อยในเกมกับบาร์นสลีย์เรื่องความไม่เคารพ แต่ในขณะเดียวกัน เขาดูเหมือนจะเป็นคนที่กล้ารับผิดชอบในช่วงเวลาสำคัญ อย่างที่เขาทำอีกครั้งเมื่อคืนก่อนในเกมกับมาร์เซย์คุณประเมินอย่างไรครับว่าเขากำลังก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในทีมของคุณ สล็อตตอบว่า คุณทำผมแปลกใจนิดหน่อยนะ เพราะผมเตรียมตัวมาเต็มที่เลยว่าจะต้องเจอคำถามเรื่อง MoSalah แน่ๆ เพราะตลอด 1 ปีครึ่งที่ผ่านมา 1 ปีครึ่งเลยนะ คุณมักจะเริ่มด้วยคำถามเรื่อง MoSalah เสมอ แต่ไม่ครับ ดอมกำลังมีฤดูกาลที่ดีมาก แต่จริงๆ เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของ 2 เหตุการณ์ในเกมล่าสุดของเรา ซึ่งไม่ได้อยู่ในมาตรฐานของเขา การพลาดจุดโทษไม่ใช่เรื่องปกติสำหรับเขา แต่มันเกิดขึ้นได้ในฟุตบอลอย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆ และความผิดพลาดของเขาในเกมกับบาร์นสลีย์ก็เป็นสิ่งที่คุณไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนัก และเขาก็ยอมรับผิดในเรื่องนั้น และนอกเหนือจากประตูสุดสวยที่เขายิงได้ประตูที่ฉลาดมาก ซึ่งได้รับความช่วยเหลือเล็กน้อยจากหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชของผม ผมคิดว่าเรายังแสดงให้เห็นอีกครั้งว่าเขาสำคัญแค่ไหน เมื่อเราไม่มีบอลและเมื่อเรามีบอลด้วย เพราะเขาจ่ายบอลสวยๆให้ฮูโก้เอกิติเก้ซึ่งน่าเสียดายที่ยิงไปชนเสา ในแง่ของคุณสมบัติที่เขาแสดงออกมาในฐานะผู้นำ คุณถามว่าผมเห็นอะไรจากมันใช่ไหมผมคิดว่ามันเริ่มต้นเสมอ ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้นำ คุณต้องนำด้วยการทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง และนั่นคือสิ่งที่เขาทำตลอด 1 ปีครึ่งที่ผมอยู่ที่นี่ เขาเป็นคนที่เวลาไม่มีบอลเขาเหลือเชื่อมากวิธีที่เขา pressing ความเข้มข้น intensity ที่เขาวิ่งขึ้นลงตลอดเวลา และผมคิดว่าเขาพัฒนาขึ้นในฤดูกาลนี้ในเรื่องการเล่นกับบอลเมื่อเทียบกับฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งฤดูกาลที่แล้วผมก็ชอบเขาอยู่แล้วนะ แต่ฤดูกาลนี้เขาเล่นด้วยความมั่นใจที่มากขึ้นไปอีก และเขามีส่วนร่วมกับโอกาสการทำประตูและประตูบ่อยขึ้น ดังนั้นเขากำลังมีฤดูกาลที่ดี เช่นเดียวกับนักเตะคนอื่นๆ บางคนเหมือนกันครับ นักข่าวถามว่าลิเวอร์พูลตอนนี้แตกต่างแค่ไหน และบอร์นมัธแตกต่างแค่ไหน เมื่อเทียบกับ 2 ทีมที่เสมอกัน 4-2 ที่แอนฟิลด์เมื่อต้นฤดูกาลครับ สล็อตตอบว่า เกมแรกของฤดูกาลใช่ ในแง่ของสไตล์การเล่นไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ผมคิดว่าจากที่ผมจำได้ผู้เล่นที่พวกเขาใช้ลงสนาม พวกเขาอาจจะขาดไป 2-3 คนตอนนี้เพราะอาการบาดเจ็บ และแน่นอนว่ามีคนที่ย้ายไปซิตี้ ถ้าผมจำ 11 ตัวจริงของผมได้ เราขาดไพรอัน กราเฟนแบกดีกว่า ถ้าผมจำไม่ผิด น่าจะหมายถึงอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ หรือใครสักคนที่ติดโทษแบนในนัดแรก ในเกมแรกของฤดูกาลเพราะติดโทษแบนก็ไม่ได้ต่างกันมากนักในแง่ที่ว่าเราจะจัดตัวยังไงในวันพรุ่งนี้ และวิธีการที่เราทั้งสองต้องการเล่น ผมคิดว่าบอร์นมัธเป็นหนึ่งในทีมที่มีความเข้มข้นที่สุดในลีก พวกเขาอยู่ในทุกสถิติการวิ่ง พวกเขาไม่เป็นที่หนึ่งก็อยู่ใน top 3 top 4 หรือ top 5 ดังนั้นคุณรู้ว่าถ้าคุณไปเยือนที่นั่น คุณต้องมีความเข้มข้นในระดับเดียวกัน และนั่นเป็นสิ่งที่ขอจากนักเตะค่อนข้างมาก เพราะผมคิดว่าเราเป็นทีมเดียวที่เล่นในยุโรปกลางสัปดาห์นี้ แล้วมีเวลาพักแค่ 2 วัน ยกเว้นทีมที่แข่งวันพฤหัส และนั่นไม่ใช่ครั้งแรกในฤดูกาลนี้ แต่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกในฤดูกาลนี้เหมือนกัน ที่เราแสดงให้เห็นว่าเราสามารถทำแบบนั้นได้ ดังนั้นตั้งตารอที่จะไปเยือนที่นั่นเพราะเรามีความทรงจำที่ดีจากฤดูกาลที่แล้ว เกมที่ยากมาก แต่เป็นเกมที่สำคัญมากที่เราต้องชนะ เพื่อให้เราคว้าแชมป์ลีก แต่คุณก็รู้จากเกมล่าสุด จากฤดูกาลที่แล้ว และจากฤดูกาลนี้ว่ามันเป็นทีมที่ยากที่จะเผชิญหน้าด้วยครับ นักข่าวถามว่า ความคิดของเราอยู่กับอีบูโคนาเต้และครอบครัวของเขาในขณะนี้ คุณมีโอกาสได้คุยกับเขาบ้างไหมครับ และมันอาจดูงี่เง่าที่จะถามว่าเขาเป็นยังไงบ้าง แต่หวังว่าคุณจะเข้าใจความรู้สึกเบื้องหลังคำถามนั้น สล็อตตอบว่า ใช่ครับ ใช่ ผมคุยกับเขาสองสามครั้งแล้วและผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องส่วนตัว และมันควรจะอยู่แค่ระหว่างเรา แต่มันชัดเจนมากว่าถ้ามีอะไรแบบนั้นเกิดขึ้น แล้วนักเตะย่อมต้องการเวลาที่จะอยู่ตรงนั้นเพื่อครอบครัวของเขา และรวมถึงเวลาสำหรับตัวเขาเองด้วยครับ นักข่าวถามว่า ผมขอย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของฤดูกาลเกมกับบอร์นมัธเจเรดที่ส่งสถิติมาบอกว่า ผมคิดว่าคุณเป็นแชมป์เก่าทีมแรกที่ส่งผู้เล่นประเดิมสนาม debutants ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกถึง 4 คน เพื่อออกสตาร์ทฤดูกาลมิโลสก็เป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน ดังนั้นเมื่อนึกถึงเขาและเขาที่ย้ายมาจากบอร์นมัธด้วย คุณจะสรุปผลงานครึ่งฤดูกาลแรกของเขายังไงครับ เขาลงเล่นเยอะมาก และคุณมีโปรแกรมเตะเยอะมากในเดือนมกราคม ในแง่ความฟิตเขายังไหวอยู่ไหมครับ และผมเดาว่าทั้งหมดนี้มีความหมายยังไงต่อโรเบิร์ตสันด้วยครับ สล็อตตอบว่า ผมคิดว่าเราเพิ่งคุยเรื่องโดมินิกไป และถ้าคุณพูดถึงมิโลสและนักเตะหลายคนที่เราเซ็นเข้ามา คุณจะเห็นพัฒนาการที่พวกเขากำลังทำในแง่ของการปรับตัวเข้ากับทีมแต่แน่นอนว่ารวมถึงเรื่องพละกำลัง และความสามารถในการสำหรับมิโลสมันไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อย ที่เขาจะได้เล่นในสุดสัปดาห์ และต้องเล่นกลางสัปดาห์ด้วย ผมคิดว่ามี 2-3 ครั้งที่ผมส่งร็อบโบโรเบิร์ตสันลงกลางสัปดาห์ แต่มิโลสกำลังแข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งขึ้น และแข็งแกร่งขึ้น และในความคิดของผม เขาเล่นได้ดีขึ้น ดีขึ้น และดีขึ้น ดังนั้นมันจึงเป็นจังหวะที่เหมาะสม ที่จะให้เขาลงเล่นในเกมกลางสัปดาห์ด้วย และเขาก็ทำได้ดีมากๆในความคิดของผม ที่มาร์เซ และเขากำลังพัฒนา ซึ่งเป็นเรื่องปกติ ผมเพิ่งได้รับคำถามจาก Sky อีกแล้ว ใช่ Sky Sports อีกแล้ว Sky Sports เกี่ยวกับนักเตะใหม่ และผมก็บอกพวกเขาไปว่า ถ้าคุณดูที่อายุของนักเตะใหม่ของเรา พวกเขาจะไม่ใช่แค่ดีขึ้นในครึ่งหลังของฤดูกาล แต่พวกเขาจะดีขึ้นในฤดูกาลหน้า และพวกเขาจะดีขึ้นในฤดูกาลถัดไป และฤดูกาลถัดไปอีก นั่นคือวิธีการบริหารจัดการของสโมสรแห่งนี้ เราเซ็นสัญญากับนักเตะอายุน้อย ที่เราคิดว่ามีพื้นที่ให้พัฒนาอีกเยอะ แม้ว่าพวกเขาจะเก่งมากๆอยู่แล้วก็ตาม ดังนั้นใช่ครับ เขากำลังพัฒนา แต่ไม่ใช่แค่เขา นักเตะอายุน้อยทุกคนก็เป็นแบบนั้น และเราต้องแน่ใจว่านักเตะที่อายุมากกว่าหน่อย จะยังคงรักษาระดับที่ยอดเยี่ยม Elite Level ของพวกเขาไว้ครับ
นักข่าวถามว่า ดูเหมือนคุณจะเตรียมตัวมาตอบคำถามเรื่องโมซาลา งั้นผมถามเลยละกันครับ เพราะถ้ามองดูสถิติมีแค่ทีมเดียวในประวัติศาสตร์ของเขาที่ลิเวอร์พูลที่เขายิงประตูได้มากกว่าที่เขายิงใส่บอร์นมัธทีมไหนเหรอครับ ทีมไหน โอเค ผมไม่รู้เรื่องสถิตินั้นนะ แต่ใช่เขาทำได้ดีเสมอเมื่อเจอบอร์นมัธและเขาไม่ได้ลงเล่นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเลย ตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคม ดังนั้นผมเลยสงสัยว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง และนี่จะเป็นเกมที่เขาจะได้กลับมาออกสตาร์ตตัวจริงในพรีเมียร์ลีกเลยไหม และมีอะไรเปลี่ยนไปไหมสำหรับนักเตะเวลาที่ยิงประตูใส่ทีมเดิมได้เยอะๆ ไม่ครับ เรื่องนั้นไม่เปลี่ยนหรอก เพราะโมยิงประตูใส่ทุกทีมในพรีเมียร์ลีกได้เยอะอยู่แล้ว ดังนั้นบอร์นมัธอาจจะเป็นทีมที่เขายิงได้เยอะเป็นพิเศษ แต่ผมคิดว่ากับทีมไหนเขาก็ยิงได้เยอะทั้งนั้นแหละ โมเล่นไป 90 นาทีในเกมกับมาร์เซย์เหมือนกับคนอื่นๆ และเมื่อวานนี้เรามีการฟื้นฟูร่างกาย เพราะเรากลับบ้านไม่ได้ทันทีหลังจบเกม เพราะคิกออฟดึก เหมือนหลาย ๆ ครั้งในยุโรป เราไม่เคยได้คิกออฟหัวค่ำเลยสักครั้งเดียว ดังนั้นใช่ครับ เมื่อวานเราฟื้นฟูร่างกาย วันนี้เราฝึกซ้อม และเท่าที่ผมรู้จักโม เขาพร้อมลงเล่นในวันพรุ่งนี้แน่นอน เพราะเขาแสดงให้เห็นแบบนั้นมานับครั้งไม่ถ้วนในอาชีพของเขา แต่เขาและคนอื่นๆ ก็ยังต้องผ่านการซ้อมในวันนี้ก่อน แล้วผมถึงจะตัดสินใจเรื่องไลน์อัพสำหรับวันพรุ่งนี้ครับ นักข่าวถามว่า เชเรมี่ ฟริมปองลงเล่นตัวจริงติดต่อกัน 4 นัดให้คุณแล้ว ซึ่งเป็นสถิติต่อเนื่องที่ยาวนานที่สุดของเขาตั้งแต่ย้ายมา ผมแค่อยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไรกับพัฒนาการของเขา และการที่เขากำลังฟอร์มดีแบบนี้ จะช่วยดึงฟอร์มเก่งของโมซาลาห์ออกมาได้มากแค่ไหนครับ หนึ่งในเหตุผลที่เชเรมี่ได้ลงเล่นต่อเนื่องหลายนัดขนาดนี้ก็คือ เขามี ผมคิดว่าก่อนโมจะกลับมา เขาเป็นผู้เล่นคนเดียวที่ผมมีสำหรับฝั่งขวา ดังนั้นนั่นเลยทำให้โอกาสในการลงเล่นเพิ่มขึ้น แต่อันที่จริงมันก็มีความเสี่ยงทันที เพราะเขาพักไปค่อนข้างนานในฤดูกาลนี้ และตอนนี้เขาต้องลงเล่นแทบทุกเกม และเขาก็เป็นผู้เล่นที่อย่างที่คุณเห็นคือมีความเข้มข้นสูงมาก intense player สิ่งที่ผมหมายถึงคือทุกครั้งที่เขาวิ่ง มันคือการสปรินต์ไปแล้ว เพราะเขาสูง เขาเร็วมาก <laughs> ดังนั้นเราต้องดูแลเขาให้ดี แต่เขาทำผลงานได้ส่งผลกระทบต่อเกมอย่างมากในนัดที่เขาเล่น นับตั้งแต่กลับจากอาการบาดเจ็บ นั่นคือเหตุผลที่ผมและเขารู้สึกผิดหวังที่เราไม่มีเขาให้ใช้งานเป็นเวลานาน เพราะเราทุกคนรู้ดีว่าเขาทำอะไรได้ ผมพูดบ่อยเรื่องการกล้าดวล1ต่อ1และสร้างความแตกต่าง ตอนนี้ผมคิดว่าในช่วง 3-4 เกมล่าสุด เขาแสดงให้เห็นแล้ว แม้แต่ในเกมล่าสุด การกล้าดวล1ต่อ1ก็นำไปสู่ประตู ซึ่งมันสำคัญมากในฟุตบอลสมัยใหม่ ดังนั้นการมีเขาพร้อมใช้งานมันดีมากและสำคัญสำหรับเรามาก และมันไม่ได้ส่งผลแก่กับโมซาลาห์เท่านั้น แต่มันส่งผลต่อทั้งทีม ถ้าคุณมีผู้เล่นที่เก่งพร้อมใช้งาน และเชเรมีคือผู้เล่นที่เก่งมาก ดังนั้น แต่เราก็ต้องดูแลเขาให้ดี เพื่อให้เขายังพร้อมใช้งานสำหรับเราต่อไป และใช่ครับ มันเป็นเส้นที่บางมาก และเป็นช่องว่างที่ยากลำบาก ถ้าเราไม่มีตัวเลือกให้เลือกใช้มากนักในตำแหน่งของเขา แต่เขาทำได้ดีมากๆจริง ๆ ในช่วง 4-5 เกมล่าสุดครับ นักข่าวถามว่าคุณเก็บคลีนชีตได้ 3 นัดจาก 6 นัดล่าสุด และคุณพูดในบทสัมภาษณ์หลังเกมบ่อยเรื่องการเสียโอกาสทำประตู และไม่เสียโอกาสให้คู่แข่งมากเกินไป คุณรู้สึกว่าเกมรับกำลังพัฒนาขึ้นไหมเมื่อฤดูกาลดำเนินไป ใช่ครับ ใช่ นั่นเป็นเรื่องที่ทุกคนเห็นได้ชัด ผมคิดว่าในทั้ง 13 เกมที่เราไม่แพ้ใคร ผมไม่คิดว่าจะมีหลายเกม อาจจะมีแค่เกมกับไบรตันเกมเดียวมั้ง ที่เราเสียค่า XG เกิน 1.0 นั่นบอกคุณว่าเราแทบไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งเลยในทุกเกมที่เราเล่น ถ้าพูดตามตรงนะ ผมคิดว่าเราเสียโอกาสให้มาร์กเซ 2-3 ครั้ง ซึ่งเป็นโอกาสที่ดีของพวกเขา มากกว่าที่เราเสียในเกมอื่นๆด้วยซ้ำ แต่เรื่องดีก็คือ และนี่คือวิถีของฟุตบอล คือมันไม่มีทางเป็นไปได้ทั้งฤดูกาลหรอกว่าทุกครั้งที่คู่แข่งมีโอกาสครั้งเดียว แล้วมันจะเป็นประตูทันที และเขาก็มีการเซฟที่ยอดเยี่ยมสองครั้งสำคัญในครึ่งแรก และอีกครั้งในครึ่งหลัง และหลังจากฮิวโก้เอกิติเก้ยิงชนคาน เราก็โชคดีที่ในจังหวะสวนกลับ พวกเขาพลาดโอกาสไป ยิงข้ามคานไปเอง และในนาทีสุดท้ายเขาก็เซฟที่ยอดเยี่ยมอีกครั้ง ดังนั้น เรารู้ว่าเรามีผู้รักษาประตูที่ดีที่สุด หรือหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลก ดังนั้น เมื่อรู้แบบนั้น คุณก็รู้ว่า เราไม่สามารถปล่อยให้ทีมเสียโอกาสไปเรื่อยๆ แล้วยังเสียประตูอยู่แบบนั้นได้ตลอดครับ
นักข่าวข่าวถามว่า 2 เกมหลังสุดน่าจะเป็น 2 เกมที่ฟอร์มการเล่นดีที่สุดใน อาจจะไม่ใช่ครั้งเดียวในฤดูกาลนี้ แต่ผมแค่อยากรู้ว่านี่คือสไตล์ของลิเวอร์พูลในแบบที่คุณวาดภาพไว้ตอนต้นฤดูกาลตอนที่คุณเซ็นสัญญานักเตะเข้ามา และคุณเคยพูดถึงพัฒนาการในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลหรือเปล่าครับ สล็อตตอบว่าคุณกำลังบอกผมว่าเกมกับเบิร์นลีย์ในความเห็นของคุณคือหนึ่งในเกมที่ดีกว่าของเราหรอครับ ยิ้มครึ่งแรกดีใช่ไหมขอโทษทีครึ่งแรกสำหรับผมก็ดีเหมือนกัน แต่ผมคิดว่าผมเป็นคนเดียวที่คิดแบบนั้น แต่ตอนนี้เรามี 2 คนแล้ว หัวเราะผมมั่นใจว่าดังนั้นนั่นเป็นเรื่องบวกครับ แอนน้อยผมก็ไม่ได้คิดไปเองคนเดียว ไม่ครับ ผมคิดว่าคุณสามารถรวมเกมกับอาร์เซนอลเข้าไปได้ด้วยนั่นก็เป็นเกมที่ดีของเรา และในความเห็นของผม เราเล่นเกมที่ดีมากๆมาหลายเกมในฤดูกาลนี้ซึ่งอาจจะไม่ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงเสมอไป คือถ้าคุณแพ้หลายเกมระหว่างฤดูกาลผู้คนจะมองไปที่ตารางคะแนนเป็นหลัก และถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เราทำมันก็ดูไม่ค่อยมีอะไรบวกเท่าไหร่ แต่เราเล่นเกมที่ดีมาค่อนข้างเยอะ เรามีฟอร์มส่วนตัวที่ดีค่อนข้างเยอะ เราพูดถึงฟลอเรียน
เวียตส์ทุกคนพูดถึงเขาเยอะมากว่าเขาขาดสกอร์และแอสซิสต์ในช่วงต้นฤดูกาลแต่เขาเข้าใกล้จุดนั้นมากๆในทุกๆ ครั้ง และแม้แต่ตอนนี้ที่เขายิงได้และมีแอสซิสต์เขาก็เกือบจะทำได้เป็น 2 เท่าด้วยซ้ำจากโอกาสที่เขามี หรือโอกาสที่เขาสร้างให้เพื่อนร่วมทีม ดังนั้นผมมองเห็นแต่เรื่องบวกมากมายจากทีมนี้ในแง่ของพัฒนาการที่เราสร้างขึ้น แต่เราต้องปรับตัวหลายครั้งมากตลอดทั้งฤดูกาลแทบจะไม่มีช่วงไหนเลยที่เราสามารถใช้ชุดเดิมลงเล่นซ้ำได้ และผมพูดเรื่องนี้ก่อนเกมกับมาร์เซย์ด้วย ตอนที่ฮูโก้เอกิติเก้ยิงประตูแรกใส่ท็อตแนมเขาก็เจ็บตอนที่คอนเนอร์เล่นเกมที่ดีกับอาร์เซนอลและเจเรมี่ฟริมปองเล่นดีทางฝั่งขวาคอนเนอร์ก็มาเจ็บหนักเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งที่แฟรงก์เฟิร์ตตอนที่ฮูโก้และอเล็กซ์ยูซักได้เล่นด้วยกันอเล็กซ์ก็มาเจ็บดังนั้นทุกครั้งเราต้องปรับตัวใหม่ และทุกครั้งเราพยายามหาวิธีใหม่ในการดึงศักยภาพที่ดีที่สุดของทีมนี้ออกมา และบางครั้งมันก็ได้ผลดีกว่าบางครั้ง แต่ผมรับรองได้เลยว่าเราอยู่ในจุดที่ดีแล้ว แต่ทีมนี้สโมสรแห่งนี้จะอยู่ในจุดที่ดีขึ้นไปอีกในวันมะรืนพรุ่งนี้และวันมะรืนและวันถัดไป ผมไม่ได้หมายความว่าวันเสาร์เราจะไม่อยู่ในจุดที่ดีนะ หัวเราะนักข่าวถามว่า ผมรู้ว่าคุณพูดหลายครั้งว่าคุณมีความสุขกับขุมกำลังจริง ๆ แต่เหลืออีกหนึ่งสัปดาห์ก็จะปิดตลาดแล้ว คุณคาดว่าจะมีอะไรขยับเขยื้อนไหมครับ หรือคุณคิดว่าน่าจะใช้ชุดนี้ไปจนจบฤดูกาลสล็อตตอบว่าใช่ครับ นั่นคือสิ่งที่ผมคาดการณ์ใช่ แต่อย่างที่ผมเสมอว่าถ้ามีโอกาสในตลาด หรือเราเจอ เราคิดว่าเราสามารถยกระดับทีมให้แข็งแกร่งขึ้นได้ สโมสรนี้จะพยายามทำแบบนั้นเสมอ แต่ณช่วงเวลานี้ผมคาดว่า
ช่วยสนับสนุนหมีเหลือง PODCAST ง่ายๆกด subscribe กดไลค์และแชร์กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปนะครับ
ทีมจะยังคงเหมือนเดิมเป็นหลักครับ นักข่าวถามว่าอยากถามคุณสั้นๆเกี่ยวกับโจโกเมสมันเป็นอีกโอกาสสำหรับเขาที่ได้เข้ามาในทีมชุดใหญ่และแสดงให้เห็นระดับที่ยอดเยี่ยม Elite Level โดยไม่จำเป็นต้องได้เล่นต่อเนื่อง และการต่อสู้หลักของเขาในฤดูกาลนี้คือเรื่องความฟิตผมรู้ว่าคุณใช้เขาเยอะในตำแหน่งฟูลแบ็กเมื่อเทียบกับเซนเตอร์แบ็กและมันมีความต้องการทางร่างกายที่แตกต่างกันนิดหน่อยในตำแหน่งฟูลแบ็กในแง่ของการเติมขึ้นลง และมีส่วนร่วมกับเกมรุกและรับ ดังนั้นในแง่ของการพยายามรักษาความฟิตของโจ มีการพูดคุยกันบ้างไหมครับ ว่าจะเก็บเขาไว้เล่นเซนเตอร์แบ็กตอนนี้ที่คุณมีแคลวิน แรมซี่และคนอื่นที่เล่นฟูลแบ็กได้สล็อตตอบว่าไม่ครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เราพยายามทำเสมอ คือเตรียมผู้เล่นให้พร้อมสำหรับความต้องการของเกม ดังนั้นถ้าเราคิดว่าเราต้องการเขาในฐานะฟูลแบ็กเราก็จะเตรียมเขาสำหรับความต้องการของสิ่งที่ต้องใช้ในการเล่นเป็นฟูลแบ็กแต่เขาเล่นเกมที่ดีมากๆในฐานะเซนเตอร์แบ็กเกมล่าสุดแต่ผมก็ชอบเขามากตอนที่เขาเล่นเป็นฟูลแบ็กเกมท้าอินเตอร์มิลานเหมือนกัน ดังนั้นผมคิดว่าเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่คนอาจจะที่ไม่ต้องเล่นต่อเนื่องหลายเกม แต่ก็ยังเล่นในระดับที่สูงมากๆได้ ดังนั้นนั่นเป็นเรื่องบวกมาก และอย่างที่คุณบอกเขาไม่ได้พร้อมลงสนามเสมอไป แต่ฤดูกาลนี้พร้อมมากกว่าฤดูกาลที่แล้ว และมันดีที่มีเขา เพราะเขาเล่นเกมที่ดีตอนไม่มีบอลแต่ผมยังจำจังหวะจ่ายบอลทะลุช่อง 2-3 ครั้งที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ ซึ่งนำไปสู่ประตูที่ 3 ที่เขามีส่วนร่วมด้วย ดังนั้นเวลาพักฟื้นตัวแค่ 2 วัน และเขาไม่ได้เล่นมาหลายเกมดังนั้นต้องรอดูกันว่าเขารู้สึกยังไงวันนี้ และเขาจะสามารถสตาร์ทได้ในวันเสาร์ได้ไหม
นักข่าวถามว่าคุณพูดถึงการพัฒนาที่ดีขึ้นเรื่อยๆ เห็นได้ชัดว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงการลุ้นท็อป 4 หรือท็อป 5 มันสูสีมาก คุณมองการแข่งขันนี้อย่างไร และมั่นใจแค่ไหนว่าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ทีมของคุณจะสามารถฉีกหนีจากการไล่ล่านี้ได้ สล็อตตอบว่าอันที่จริงแล้วผมมั่นใจมากครับ เพราะผมทำงานกับผู้เล่นเหล่านี้ทุกวัน และผมเห็นคุณภาพที่พวกเขามี แต่มันยากเสมอที่จะทำนายอนาคต เพราะถ้าผู้เล่นเหล่านี้ทุกคนยังพร้อมลงสนาม ผมคิดว่าเราอยู่ในจุดที่ดีมาก แต่บางครั้งในฟุตบอล คุณก็อาจจะเจอนักเตะบาดเจ็บแบบไม่คาดคิด ผมไม่ได้คาดคิดว่าจะไม่มีจิโอวานนี่ เลโอนี อเล็กซานเดอร์ และคอนเนอร์ แบรดลีย์ใช้งานเป็นเวลานานขนาดนี้ แต่ผมคิดว่าทีมนี้แสดงให้เห็นหลายครั้งแล้วว่าถ้าพวกเขาพร้อม ถ้าพวกเราฟิต เราจะเป็นทีมที่แข็งแกร่งและน่ากลัวมากเมื่อเจอกับทีมไหนก็ได้ในโลก และดังนั้นจึงมีความมั่นใจมากมายจากผม เมื่อมองไปที่อนาคตแต่อย่างไร ความฟิตเป็นเรื่องที่คาดเดายาก แต่ถึงแม้ว่าเราจะเจออาการบาดเจ็บอีกบ้าง เราก็ยังคงแข่งขันได้ผมรับประกันเรื่องนั้นได้ครับ นักข่าวถามว่าขอเช็คความพร้อมครับ เฟเดริโกกลับมาในเกมนี้ไหม หรือมีใครเจ็บเพิ่มไหมครับ สล็อตตอบว่าอย่างที่ผมบอกเฟเดริโกไม่สามารถมีชื่อบนม้านั่งสำรองได้เมื่อวันพุธนี้ดังนั้นใช่ครับ เมื่อวานมีการฟื้นฟูร่างกายดังนั้นเราต้องรอดู วันนี้มันยากสำหรับผมที่จะบอกว่าเขาพร้อมสำหรับบอร์นมัธไหม เราไม่คาดคิดว่าเขาจะเจ็บยาว ดังนั้นอาจจะ 50-50 ว่าเขาจะพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ไหม และสำหรับคนอื่นๆ ณ ช่วงเวลานี้ไม่มีใครเจ็บเพิ่ม ไม่มีใครมีปัญหาหลังจบเกม แต่ใช่ บางครั้งเมื่อเริ่มซ้อมอีกครั้ง คุณอาจจะรู้สึกอะไรบางอย่าง แต่ผมคาดว่าทุกคนผู้เล่นชุดเดิมจะพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ และแคลวิน แรมซี่ก็เป็นผู้เล่นที่แน่นอนว่าไม่ได้เล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกเพราะไม่ได้ส่งชื่อ แต่เขาจะพร้อมสำหรับพรีเมียร์ลีกดังนั้นนั่นเป็นผู้เล่นอีกคนที่เพิ่มเข้ามาครับ
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ
หรือสนับสนุนช่องผ่านสินค้าในตะกร้าได้เลย
การสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ
ขอบพระคุณครับ